ตะโมบ่
เออ คือว่าเนาะมันหนาว
อืม
สาวแตวเพิ่นบ่กินอาหารมีชีวิตแต่ถ้าตายแล้วเรากินเพิ่นว่า
จังได๋สวัสดี เฮ็ดบ่
เดี๋ยวเข้าป่า
เข้าป่า
เจ้าสิไปบอกให้เพิ่นปิ้งจังได๋เพิ่นบ่ฆ่าสัตว์
เออบ่จะไปปล่อยบ่
มันหนาวเนาะเขียดก็มาส้นอาศัยบ่อนบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ซั่นเนาะ
เบิ่งหาสาวแต๋วจักโตสองโต
หลายตัวเนาะ
โอ้เขียดตะโม
หมก
เขียดตะโมเพิ่นก็มาเอา กับ สาวแต๋วเพิ่นบ่ได้อยู่ล่าอะไรพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อเนาะพ่อกับตะวางอีกคือเก่าเยือนสาวแต๋วพี่น้องเอ้ย เนาะสบายดีเด้อสาวแต๋วเด้อ
เขา
สบายดี
ก็ได้อยู่มื้อนี้
ไปซอยเขาจะ
ไปซอยได้จะเป็นไฟ
สบายดีเด้อ
สบายดีตอนนี้บ่าวถาเพิ่นไปถอยช่อยสาวแต๋วเนาะ
เออเอาขึ้นมาให้เพิ่นเลยบ่คะ
จะไปช่วยเอาสบายเนาะสบาย คนคุณต่อว่าสแตนนี่
แม่นเจ้าเจ้าเก็บขึ้นมาสั่นลุงให้เพิ่นก็ได้
คอยสิเก็บขึ้นนี่เด้อ ก็บอกคักนี่เนาะ
ผักจังได้นะสเตลเก็บต่อจากเจ้า
เก็บรถเอาไป เนาะ เองคักกินบอก
เอาโทรศัพท์เครื่องเก่าถ่ายเนาะก็สิมืดวะมืดวะนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าภาพมันบ่แจ้งค่ะก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อเนาะ ก็อยากสั้นๆแน่เนาะ
เอาว่าบ่ ใกล้แล้วก็ทาง
อู้ดู
ว่องไว
เออ
เป็นยังบัด
อ้าแต่โคตรตีสเตอร์กันเลย
เกือบทับ
เออเกิดเป็น
อุ้ย
เกิดตีนขาดเนาะ
ระวังได้บาทาเอ้ย
เนาะ
เมื่อเฮือนมันเมียสิตกใจได้หาอ้าวตีน
แขนเจ็บเนาะตกแห้งบ่แตก
ถ่ายอยู่อยู่ไสเนาะ
เนาะสเตอร์ ปกตินี่ ทำบางก้อนนี่ ตกแตกโคกก็ได้นี่
แม่นบ่
แม่น
โอ้
ลองเบิ่งอีกวิวลองใช้แอดว่าโปรตีนเบิ่งดู
นี่ว่าครับ
<laughs> ยาได้เนาะบ่มีผู้ขับรถเมื่อให้ได้
ลองเองเลยเนาะ
สาวแตวก็กินข้าวอิ่มอยู่บ่คือหาก็กินอันนี้ยาเห็นยาเลย
หันมั่งขนาดเนาะสาวเตวนี่
ทำได เออ
พ่อบ่ไหว
พักผ่อนก่อนเนาะ เป็นทางประสานกัน โอ้ขึ้น โอ้ขึ้นอันฮอดหันกะเทคานอีกเนาะช่างเนาะ ทาง เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาว่าหน้าต่างอันสิบ่สูงบ่ สูงบ่อันพอช่างเจ้าวะ ถ้าว่าอันว่าปองเยี่ยมอ่ะนะ
เยี่ยมพุ่นนะ
ได้จังวะก็สิบ่สูงเนาะ
เดี๋ยวให้มันสนุกกันกับหลัง
เออ เพิ่นว่าย่านมันสูง
พอดีก็สูง
ถ้าว่าบ่สูงเนาะ
ไปยุ่งพอดี
ยืนก็เพียง
ยุ่งเนี่ย
เพียงเพียงเอิกเนาะ
เฮ็ดมันต่าง
สามคนนี้มาใหม่บ่คือบ่เคยเห็น โอ้ คิดว่าทหารมาอันว่า ปวดควบเรียบร้อยนะ
เนาะ งามเนาะสว่างเนาะ อันนี้สาวคนนั้น
เพื่อนเจ้าก็แบบนี้บ่
บ่ค่ะอันอันประตูที่ ยางฝาเฮาไว้อยู่ในเรือนนะครับ ขาเฮาไว้อยู่นอกมันออกแต่ที่เป็นแดด
แม่เพราะว่ามันอยู่ในมันถึงฝุ่นตลอดเนาะ
มันอยู่ในค่ะขึ้นบ่ตากันเลยที่ใช่
เพราะว่าถ้าอยู่นอกมันถึงแดดถึงลมมันสิค่อยเนาะ
อืม
แต่ว่าอยู่ในห้องเพื่อนน่ะมี
โอเคโอเค
อืม
ผมจะกรอบ
ง่ายเนาะประกอบประตู
อืม
นี่เนาะ
ยากอยู่เลยนี่จ้ะ
ยากบ่
นี่ เอาเพื่อนมาถามเพิ่นตั้งแล้วร้อยเอาประตูเขาบ่ได้เจียว
มันใหญ่เกินบ่จังได
บอกมันปีนฮุบครับ
เอ้า
ตอนตอนเพิ่นตั้งแล้วบัดนี้
มันยุ่มบ่
แม่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก่อขึ้นอย่างเรียบร้อยแล้วตีนมันฮุบยุ่มเข้า บ่ได้เจียว
จะบ่ จะว่าว่านี่ว่าสร้างเพิ่นเพิ่นไว้ยันตีนยุ่มยุ่มยุ่มนะ
แม่นเพิ่นเอาเด็กกันเด้เด็กกันขับทำมา
เออ
มีเด็ก
แต่อันนี้มันมีขอบแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
ขอบแล้วกับบานขอบมันก็พอดีล็อกเลย
อืมพอดีเป๊ะเลย
ขายหนึ่งแพงว่าบ่ติดนะบ่ค่ะ
ที่เฮ็ดห้องน้ำจักห้องสาวแต๋ว
ตัวนั้นเขาก็ซื้อ
ห้องหนึง
ซื้อใส่ว่าจักเท่าไหร่แหละข้อยก็ลืมนะ
ห้องครัวเรือนครัวจ้ะ
แพงกว่าไม้บ่
ห้องครัวก็อยู่หั่น
อยู่จังได เพราะว่าเพิ่นบ่เคยซื้อ
ไม่ แต่ตัวแต่ตัวนี้มันง่ายนะเอาซื้อมาประกอบมันจะกันเนอะ
มันก็ทนอยู่บ่อันบ่าวทา
แต่ว่าระวังไม้ง่าย ในราคา
ข่อยก็ลืม ว่าเฮ็ดเพื่อนข่อยก็มีกับโดนเลยนะ
อืม
ที่เข้าปีแล้วมันลืม
โอ้ ตีเจ้าได้เข้าปีเด้เนาะ
แม่ โทรราคาเดี๋ยวนี้มันก็บ่คือเก่าเด้เนาะ อืมเออ
แล้วแล้ว
พักผ่อนเด้อสแตเด้อเมื่อยก็เด้อ
ต้องหัวเจ้าของดีเนี่ยค่ะมันสวยนะ
บ่รู้อิหยังน่ะ
จะกินเป็นอยู่บ่ติ
ข้อยซ้ำเมื่อยก็ได้สิหน่อยก่อนจะสิซอยเจ้าอีก
อ้วงูเลยเพิ่นว่า
อืมเบิ่งดู
เด้เด้
เบิ่งดูหาบ่าวทาเจ้าก็กินอยู่บ่
รับซีเนาะ
ของมักเจ้าได้เนาะ
เออ
รับซี
บ่
เอาว่าอ้วงูจ้ะ
ฮะ
เอาว่าอ้วงู
บ่งู
แม่น
เพราะว่ารับซีนะเออว่า เป็นมาซำนี้ก็พอแล้วสแตเว้ยอย่ามาเกะกะทางก่อสร้างเพิ่น
ดีก็คือสิได้ตั้ง ฝนตกฝากมือเนาะ
เพิ่นมาก่อเป็นสามมื้อนี่บ่บ่าวทา
สามสามมืออืมไว้
เนาะไวเนาะ โอ้สิทันขึ้นเดือนสองอยู่ได้นี่
อืมพอแต่อันนี้น่ะไปเอาเนาะ
ไปข้างนอกคือกัน
นี่คือใช้เทคานอันนี้เนาะบ่เนาะ
เนาะเนาะ
เนาะ มีแต่คือสิได้เทคานฝากนั่นฝากนี่
โอ้ย
มันหยังน้อบัดนี้อะกุ้ยอะกุ้ย กินข้าวเช้าแล้วบ่จะว่าบ่มีแฮงย่างบ่จัก
เอาเดินมาเอาไว้ขึ้นไปเสียงเลย
ข่อยสิจับกล้องให้เนาะ บ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญหลายเพิ่นก็สิไปคนบอกให้สว่างจับกล้องให้เพิ่น
พลังอันเตาได้ชอบ
จอยกันเนาะคนละเล็กละน้อยมือหนึ่งก็จับกล้อง
ไอ้พอนกองมันนักนักกันค่ะว่ะ
มือหนึ่งก็จับบล็อก โอ้หนักบ่
นี่นี่บ่ เดี๋ยวพ่อเพิ่นจะเอาเทื่อละซองเนาะมันนัก
กันเลยพี่น้อง
สร้างมาถึงได้พวกตัวสร้าง
ติดกันเลยเนาะ
ไว้ขึ้น บอกไก่แต่เนาะ แต่ว่าก็น้ำคนจ้าคนบล็อกน้ำ มันเกิดติดจ้า ยังไงนะก็
ว้าว
หนักบ่
แบบนี้นี่
ได้อยู่บ่หาโล
ซิดอยู่แล้ว
อืม
กล้าเป็นมัดๆได้แบบนี้ เนาะ
<laughs>
กล่าว
อ้าวแต่นักกีฬาเพิ่นก็ยังย่อแนวหนักๆเนาะเพิ่นเออ
ออกกำลังกายน้ำไหนนี่เลย
เออว่าเพิ่นย่อขึ้นหนักปานใดเพิ่นก็ย่อขึ้น ขึ้นทางพุ่นก็
เราเขาข้ามน้ำแล้ว
แต่พอกล้าจะเป็นมัดๆนะ
ยกมือ
เพราะว่าขามันจังว่าอยู่ต้องใส่ตีนนิดหน่อย การขาเขียนได้ดิ
ผมไงเนาะ
มันขาเขียน
ตัวตี ตัวตีเน่าใช่ไหม
เราใครอยู่ขออย่ามัน อย่างไรเลยค่ะ
ผมไงเนาะหัวป้าเลย
พิการ พิการคายอันเมียปะผัวปะแล้วเนาะ
เรียนที่การขา
พี่น้องเนาะ
เต็มที่แหละ
มันบ่สูงกว่าบ่นี่เนาะ
สูงได้ข่อยว่าบัดนี้
เอ้า ถ้าเป็นเป็นเป็นไว้สิตุกทำไมเออ
เนี่ยเข้ามาเลยเข้ามา
ก็ว่าน่าสิพอได้สลายเพิ่นมาลายเด้
เนาะเพราะว่า มาเอามาหลายเดี๋ยวมันสิเกะกะทางสร้างเพิ่นสิย่างบ่สะดวก
เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็พักผ่อนนี่เนาะ คนแนวหนักเพิ่นก็ คนหน่อยนึงก็เหือแตกเหือแตกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
หาปอเช้า
เนาะพอสร้าง
ก่อนก่อนก่อนไปเรื่อย
ว่า ได้อยู่ดอก
ๆพอแล้ว
ไม่เป็นล็อกไม่ได้เป็นทาง
เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดอันห้านขึ้นเนาะเพราะว่า
ห้องยังสว่างบ่
มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งจับโทรศัพท์ยังขนาด
แม่นบ่เพิ่นเอิ้นมา
นะ
แม่นบ่แม่นบ่เพิ่นเอิ้นมา
ขออนุญาต ข่อย
<laughs> เจ้าเอิ้นหยังจ้ะ
ขออนุญาตโทรศัพท์กับอาป้อง ตกใส่กันน่ะ
บางคนก็สิเอิ้นว่าห้านอันเวลาอันว่าเฮาก่อขึ้นสูงเนาะขึ้นสูงนะก็สิบ่ถึงนะพี่น้องนะก็สิง้อยขึ้นเนาะ
เสียงลูกได้ไหนเนี่ยค่ะ ปู่ขามันต่างเรากันล่มแห้งเหลือเกิน
ลมเล็กหน่อยบ่อยู่เนาะเล็กหน่อยอัน ให้
เป็นวัดขนาดลูกสาวแตวก็ยังเป็นน้ำมูกไหลเนาะสาวแตว ยังบ่ได้เอายาให้เพิ่นกินบ่
นะครับ จะเอาของข่อยได้เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย ได้เดี๋ยวเบิ่งข่อยได้ได้
เนาะบัดทั้งโหลดคลิปทั้งมาถ่ายคลิปบ่าวตานี่โอ้ยลูกเคยอีตานี่จะเป็นลูกเป็นมันเนาะ
ครับ ว่าจะเปิดแล้วของข่อยบ่ได้มีนะ
อย่าแต่บ่คุ้มลูกคุ้มเมีย เพิ่นก็โหลดคลิปอยู่เฮือนหัวเฮือนสาผลเนาะเพราะว่ามีสัญญาณอยู่ต้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ย
ได้ปะ
ของสว่างก็เครื่องไม้นั่นก็ปะไว้หันเนาะเพราะว่า โหลดคลิปอยู่เนาะ ก็เลยเอาเครื่องเก่ามาถ่ายเนาะก็สีมัวๆแน่ ถ้าว่ามัวสั่นก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ ทางเฮือนสาวผลกะเทคานแล้วเนาะ ก็แบ่งกันมาสองคนทางบ้านน้องนิงก็สองคนทางบ้านสาวผลก็สองคน เนาะแม่เต่าละอ่อนจิลูกจิเต่ามาแต่ทางไหนเด้บัดนี้
ดีเนี่ย
ยังนะเขียดตะโม่บ่
อยู่น้ำก้อนบอกก็ เออคือว่าเนาะมันหนาว
อืม
สาวแตวเพิ่นบ่กินอาหารมีชีวิตแต่ถ้าตายแล้วเรากินเพิ่นว่า
ยังไงสวัสดี เจ็บ
เดี๋ยวเขาปลา
เข้าป่า
เจ้าสิไปบอกให้เพิ่นปิ้งนี่แกเพิ่นบ่ขาสัตว์
เออบ่จะไปปล่อยบ่
มันหนาวเนาะเขียดก็มาส้นอาศัยบ่อนบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวกับไงฉันเนาะ
เบิ่งหาชาแตวจักตัวสองตัว
หลายตัวเนาะ
โอ้เขียดตะโม่
เป็นหมก
เขียดตะโม่เพิ่นก็มาเข้า
มีไรเนาะ
เข้าบล็อกบ่
เออมันหาส้นพี่น้องเอ้ยดินเป็นดินทรายแน่มีบอก
เพิ่นก็ไปพักผ่อนเลยเนาะ หันมาทางนี้บัดให้เบิ่งสร้างเพิ่น เอาคักๆเลยสร้างเลย เลยสิได้มั่งตะปูออกอีกได้
ไอ้สแตล คนนี้บอกอี ป้าป้านี่ต้นเป็นยังคนเขาลา เราเป็นไงเนี่ย ไปอยู่ว่า
เพิ่นบ่อยากอยู่ล่ะเนาะ
เป็นครับบอก บอก ปล่อยเลย
โอเคเนาะให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สว่างสิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างเด้อเนาะสว่างก็ขอบบุญขอบคุณ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนว่าพี่น้องอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลเนาะ ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี